หวัดดีจ้า ทักทายจ้า วันนี้แมวกับป้าแอลแหมแล้วเนาะ เป็นแหมวันหนึ่งนะเจ้าที่แมวปลาเปิ้นๆเฮาปาปากันมาแอวทางเหนือนะเจ้าทางเหนือของประเทศฟินแลนด์เนาะ ตรงนี้เขาฮ้องว่าอ่าลัปแลนด์นะเจ้าวันนี้หิมะลงอย่างหนักนะเจ้าหิมะกำลังลงเลยเนาะ ต้ยไม่ยายแมวมานะเจ้าต้ยไม่ยายแมวมาว่าเอ๊ะหิมะลงหนาๆจะอีไม่ยายแมวจะปาเปิ้นๆเฮาไปแอวตังใดนะเจ้า แล้วก็ยืนอ่ายืนอยู่ตรงนี้ทักทายเปิ้นๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะปาเปิ้นๆเฮาไปแอวคอใต้กันเด้อ นี่นะเจ้าต้อยไม่ยายแมวมาเดี๋ยวจะปาไปแอวเด้อจ้า จะปาเปิ้นๆเฮาเดินอ่าแอวพอบริเวณรอบๆนี่นะเจ้าแอวพออันหมู่บ้านนี่เด้อ แอวพอทั้งเหนือนะเจ้า
ถึงแม้ท้องฟ้าจะบ่เปิดแต่ก็จะปาเปิ้นๆเฮาเดินแอวพอบริเวณอ่าหมู่บ้านรอบๆนี้เด้อหิมะก็ลงโปรยปรายนะเจ้าหิมะก็ลงโปรยปราย ผู้คนก็ยังบ่ออกจากบ้านจากจองเตือนะเจ้า ก็เลยอ่ามีกับแม่ยายแมวนี่ล่ะจะออกมา สักแป๊บหนึ่งนะเจ้าเฮาจะปาเปิ้นๆเฮาเดินดูบริเวณรอบๆหมู่บ้านนี้เด้อว่าเป็นยังไดนะเจ้า พอไปตังใดก็ดูสถานที่ทุกสถานที่คล้ายๆกันเหมือนกันไปเหี่ยหมดเนาะแต่ว่า อันเป็นคนละคนละสถานที่กันนะเจ้าแต่ที่นี่ถ้าเป็นบ้านอย่างนี้เขาจะสร้างเหมือนกันนะเจ้าเขาจะสร้างออกแบบมาเหมือนกันหมดเลยเนาะ ก็เลยเดินป้าเปิ้นๆเฮาแอวพอชมพอหิมะหนาๆนะเจ้า เป็นยังได้พ่อเปิ้นๆเฮาหันแล้วเป็นยังได้นะเจ้าหิมะหนาขนาดนี้ถามว่าอ่าติดลบอยู่ที่เท่าใดนะเจ้า วันนี้ก็อ่าติดลบอยู่ที่อ่ายี่สิบเอ็ดองศาเนาะ แต่ละวันนะเจ้าจะสิบเก้าเสาปลายขึ้นทั้งนั้นละเจ้าช่วงนี้เนาะหิมะก็ยังอ่าหนาๆอยู่นะเจ้ายังมีความงามอยู่เนาะ นี่ก็จะอยู่ทางเหนือเลยนะเจ้า แต่ถ้าเป็นอ่าในตัวเมืองนี่หน้านี่ก็หิมะก็เริ่มละลายพองแล้วนะเจ้าแต่นี่แมวขอมาทางเหนือเนาะทางเหนือตรงนี้อยู่เอ่อติดกันกับเขตของสวีเดนนะเจ้า แหมฟากหนึ่งก็จะเป็นของสวีเดนแล้วเนาะ เฮามาอยู่อ่าตรงใกล้ๆตรงเขตแดนนี่นะเจ้าก็เลยมาปาเปิ้นๆเฮาเดินอแอวพอรอบๆหมู่บ้านบ่ฮู้จะปากันไปตังใดนะเจ้า ก็เลยมาเดินแอวพอหมู่บ้านของเขาเนาะว่าเป็นยังไง คนไหนที่ชื่นชอบนะเจ้าชื่นชอบความเย็นก็มาตัวมียายแมวเด้อ ด้านด้านหลังของมียายแมวนี่นะเจ้าก็เป็นอันโรงเก็บขยะเนาะ เปิ้นก็เอาขยะมาขว้างตรงนี้นะเจ้า มียายแมวก็บ่ฮู้จะปาเปิ้นๆเฮาไปตังใดพออ่าเฮาปาเปิ้นๆมาแอวแต่ว่าไปตังใดก็มีกะหิมะอย่างอี้ ก็เลยอ่าหมุนให้เปิ้นๆเฮาได้พอได้หันกันนะเจ้า นี่นะเจ้า ตรงอ่าน้อยๆนี่อย่างตี้แม่บอกนะเจ้าว่าจะเป๋นอ่าโรงเก็บขยะเด้อ ตี้เปิ้นเอาขยะมาขว้างนะเจ้า บ้านแต่ละหลังนี่หิมะอยู่บนหลังคาหนาๆอย่างอี้เลยนะเจ้า แต่ละหลังก็คล้ายๆกันไปเหียหมด บางคนเปิ้นก็ออกมาขูดหิมะหน้าบ้านเปิ้นนะเจ้า จะก็ก้อยเดินให้เปิ้นๆเฮาได้พอได้หันกันเด้อ รถลาก็วิ่งห่างๆนะเจ้า น้องน้อยเปิ้นก็ออกมาเล่นเนาะ เปิ้นออกมาเล่นหิมะตวยนะเจ้า บ่ค่อยมีผู้คนนะเจ้า อย่างที่บอกหนาวเปิ้นก็เลยอยู่กันในบ้านกัน แม่ใหญ่แมวกับป้าเปื่อนๆเฮาเข้าไปข้างในเด้อเฮาจะก็ก้อยเดินไปนะเจ้า อย่างที่บอก มาหันหิมะน่ะนะยี่นะเจ้าคิดถึงบ้านเฮาเด้อแดดฮ้อนๆบ้านเฮานะเจ้าคนไหนมีแดดก็ส่งมาตั้งเพพ่องเด้อจ้า หนาวเย็นมากเลยตั้งเพ ตัวไม่เยี่ยแมวพาไปเด้อมาอันเฮาไปด้วยกันนะเจ้าเฮาจะเข้าไปตัว อ่าในหมู่บ้านนี่เฮาจะเดินเลาะตามหมู่บ้านนี่นะเจ้าว่าเป็นอย่างใดนะเจ้า ถ้าเฮาหันในในที่แมวไทยนี่กับ เฮามาสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะเจ้ามันจะงามแตกต่างกันกับที่ที่เฮาถ่ายนี่นะเจ้า หิมะกำลังฟูๆเลยนะเจ้า ก็เดินไปเด้อเขาจะเดินเข้าไปข้างในปูนว่าเป็นอย่างใดนะเจ้า บ้านแต่ละหลังก็คล้ายๆกันไปเหี่ยหมด นี่ถ้าว่าท้องฟ้าเปิดนะเจ้าเขาจะพอไปได้ไกลๆเลยเด้อแต่ท้องฟ้าก็บ่เปิดนะเจ้าช่วงนี้อย่างที่บอกท้องฟ้าบ่ค่อยเปิดต่อใดเนาะ ต้องรอพอช่วงบ่ายๆนะเพราะเจ้าพอช่วงบ่ายๆประมาณบ่ายสอง จะบ่ายสามนี่นะเจ้า บ่ายโมงถึงบ่ายสองนี่จะหันอ่าท้องฟ้าก็จะเปิดเห็นน้อยเนาะแต่หลังจากนั้นก็จะมืดลงเห็นแล้วนะเจ้าจะแทบจะบ่ค่อยหัน อันตะวันเลยนะเจ้า พอพอไปตั้งได้ก็มีกะหิมะกองโตๆจะอี้นะเจ้า จะปาเปื้อนๆเฮาเดินเข้าไปข้างในนะเจ้าเพื่อว่าเฮาจะไปอยู่ตะตีบนดอยสูงๆพอได้วิวไกลๆเลยนะเจ้า ช่วงนี้ท้องฟ้าอย่างที่บอกท้องฟ้าบ่ค่อยเปิด แต่เฮาก็จะพยายามหาวิวงามๆมาส่งให้เปื้อนๆเฮาได้พอได้หันกันเด้อ ตรงนี้ก็คืออย่างที่แมวบอกละค่ะ เป็นที่ทิ้งขยะเนาะที่ทิ้งขยะของเปิ้นเปิ้นก็จะมีถังดับเพลิงตัวนะเจ้า ช่วงนี้ก็ยังมีหิมะฟูๆอย่างอีแต่ว่าถ้าเดือนหน้าไปแล้วนะเจ้าหิมะก็จะเริ่มละลายจะบ่หันความงามจะอีแล้วนะเจ้าช่วงนี้ยัง ยังอันมาเดี๋ยวนี้ยังฟูๆงามๆอยู่นะเจ้า แต่ถ้าช่วงที่หิมะละลายนะเจ้าทุกที่ทุกแห่งมันก็กลายเป็นน้ำนะเจ้าเพราะว่าหิมะอ่ากล่องโตๆจะอีเนาะพอเวลาละลายมานี่น้ำทุกที่ทุกแห่งก็เต็มไปด้วยน้ำเหมือนกันนะเจ้า ผู้คนก็เริ่มออกมาเล่นกันเนาะ นี่ก็คืออ่าหมู่บ้านที่แมวเขามาแอวกัน ก็เลยอยากจะเอาอ่าความงามของประเทศฟินแลนด์นี่มาฝากให้เปื้อนๆเฮากันว่าเออ บ้านเมืองเขาหนาวๆแล้วเขาเขาอยู่กันอย่างใดนะเจ้า เขาใช้ชีวิตกันอย่างใดกันเนาะก็เลยเก็บภาพบรรยากาศจีอี้มาฝากให้เปื้อนๆเฮากัน แล้วก็จะพยายามเข้าไปเดินบริเวณรอบๆนี่นะเจ้าเพื่อว่าจะมีดอยที่ไหนให้เขาส่องไปได้ไกลๆให้เปื้อนๆเฮาได้พอได้หันกันนะเจ้า ถ้าช่วงบ่ายๆมาแล้วท้องฟ้าก็จะเปิดเห็นน้อยนะเจ้าเฮาก็จะหันเนาะแต่ถ้าช่วงอย่างอี้นะเจ้าเวลานี้ก็สิบโมงปลายนะเจ้าก็ยังบ่หันอ่ายังบ่หันไกลต่อได้เตือนนะเจ้า นี่ก็คือหมู่บ้านที่แม่ยายแมวปลาเปิ้นๆเฮาเดินแอวกันเด้อจ้า คนไหนที่ชื่นชอบคลิปแม่ยายแมวนะเจ้าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงกายแรงใจให้แมว